ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สู่หม่องสู่บ่อนครับ ที่กำลังมองหาจะได้งัวไปเลี้ยงครับ หาบ่ทันพ้อซอกบ่ทันเห็นครับเบิ่งเอานำสุภาพฟาร์มครับ <laughs> สายดำถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแม่มันสายหูครับ นี่มาถ่ายงัวทางจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับถ่าย ทาง สายหูยังยังอยู่เลยครับ โครงสร้างใหญ่จ้อยครับบ่มีหญ้ากิน งัวหลายตัวงัวสิบกว่าตัวคอกเดียวกันครับ ถ่ายบรรยากาศ เก็บหญ้าแล้วยามแลงครับแล้วก็เจ้าก็ บ่ปล่อยสำนีลามลามสำนีครับ เป็นเรือตน <coughs> ครับ นี่ลูกสาว ลูกสาว ตัว ตัวที่สองของอีดำนะครับลูกสาว นี่ลูกสาวเขาเจ้าสิเก็บไว้เขาเจ้าว่าขายแล้ว อีดำสีกาแฟครับ นี่แม่มันครับตัวมาเบิ่งตัวสิขายครับผม โอ้ย เนี่ยครับ ครับ เนี่ย หน้าขาวหน้าทาแป้งครับ ลูกตัวที่สามครับพี่น้องครับ เป็นงัวโพนอ้างลางดีอยู่ดีครับ ขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆพี่น้องเอ้ยมันไม่อยากคือว่า ความสูงก็ดี ก็ยิ้มหาบวกลบอยู่หรอกครับแข้งขาดีดีดีได้ ประกันค่าทอค่าถอนครับเดือนหนึ่งนี่ครับ อันลูกสาวตัวที่สองครับ ครับ เปิดราคาไว้ หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับมีลูกน้อยมันเด้อครับเป็นลูกน้อยเด้อครับ ลูกลูกตัวนี้บ่ได้ขายเด้อขายพร้อมกันแม่ลูกลูกน้อยครับมันอยู่คนละหม่องมีไว้ไรให้ ให้บรรยากาศให้เบิ่งครับ ลูกประมาณสามเดือนครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงซื่อพี่น้อง เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไปใส่หญ้า สาวสองสามเดือน เครื่องดำเครื่องโบดนะครับ เอาไปฉีดยาขุดตัวแลนนะครับนั่นแหละลูกสาวนะครับ เอาไปฉีดยาไปปรุงแต่งครับพี่น้อง ไปหาแม่แล้ว ยางน้ำท้ายเอา หมื่นสามพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้อง นั่นแหละ สำหรับผู้งบหน่อยทุนหน่อยครับ อยู่กับเฮาเลี้ยงหรอกครับเอาไปปรุงฉีดยาฉีดยาเอาไปใส่หญ้า มันก็สิเป็นตัวไม้เท่านั้นล่ะครับ เครื่องดำเครื่องบดดีสีออกแดงอยู่ครับลูกสาวครับ พอคุยหลังกลางหลังมันแดงเครื่องดำปื้อๆได้ครับ นั่นแหละ อยู่กับแม่หรอวะนะครับพี่น้องเบิ่งเลย นี่แหละลูกตัวที่สามครับ ตัวที่สองอยู่เทิงตัวที่สองบ่ได้ขายได้ครับ ที่เข้าใจผิดว่า ตัวอยู่เทิง ลูกตัวน้อยเด้อครับ นั่นแหละ นั่นแหละครับ ตัวน้อยๆครับ นั่นแหละ เตือนจักหน่อยเตือนกล่องเตือนหยังจักหน่อย ครับ หมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้องเด้อ อยู่กับเฮาเลี้ยงดอกพี่น้อง อยู่กับเฮาเลี้ยงเออ บ่แพงบ่แพง อ่ะ ไปเลี้ยงดีๆ ครับถ้าเป็นตัวไม้อ้วนขึ้นมันเป็นงัวโพนงัวซองสางหางลึก เต้านมมันก็ดีดีครับ แบบนี้มาแล้วครับพี่น้องนะ เงินสามพันห้าร้อย ส่งให้ฟรี ผมหน่อย นี่บ่กี่ไรนะเพราะว่า ฉีดวันฉีดยาปรุงแต่งเอาครับ เป็นตัวไหม ใช้บรรยากาศกลางตรงไฮ่ตรงนาแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ดีเชียงดีบ่เป็นหยังดอกครับ สงสัยผม ใช้กล้องครับ ผมไป ต่อชีวิตต่อลมหายใจพี่น้องเอ้ยผู้ใด แต่แนวอื่นเฮาก็เลี้ยงดอกหมูหมากาไก่ก็ได้ เลี้ยงไว้โลดครับ บ่เสียหลายหรอกครับ นะครับ นะ เครื่องดำเครื่องบดนะครับครับ ลมแห้งครับนี่มีลมหนาวมาอีกแล้วมื้อนี้ครับ แต่แม่นผมบ่ใส่ไม้นี่ผู้ภาพเลยเด้ครับ นี่ล่ะ ฝากเลย อย่างว่าหาเฮาครับเบิ่งเนี่ย ใครเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ได้ขายเด้อเนี่ย แน่นปักเลยเนี่ยเนี่ยตันๆเนี่ยครับ ขายเด้อขายเด้อ เออ ครับ อ่ะ พี่น้อง อันละครับ ให้บรรยากาศให้เบิ่งครับ ครับผม ครับขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับ เพื่อได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับผมครับ ครับ นี่ครับ ตัวแห้ง ครับกลางตรงกลางทา ได้งัวสองตัวสองหัวใจอยู่นะครับพี่น้อง บ่แม่นงัวตัวเดียว เอาละ <laughs> สงสัยของ พากันเย็นเบิ่งกล่อง ครับผม เอาละ อ่ะครับผม เอาโอเคครับเอาครับผม ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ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  ครับ